กินดีอยู่ดี ขอให้มีโชค อ้วน กินดีดี บักแฮงใหญ่ บักหัวโจกนี่ โอ้โห แต่ก่อนคอกเดียว คอกนี้อยู่ได้เป็น 10 กว่าตัว ตอนนี้แน่นจ้า ไม่กี่ตัวก็แน่นคอก มันกินดี รีวิว คอกต่อไปรีวิว รีวิว อิ่มจนได้นอน มันอาบน้ำแล้วนะจ๊ะ แต่ละตัว ตาออมอาบน้ำให้แล้ว คอกที่สามนะจ๊ะ อิ่มจะไปนอน คอกที่สี่ คอกนี้อยู่กี่ตัว คอกนี้อยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกตัว คอกสุดท้าย โอ้ มันก็บ่ฮ้อนแล้วเนาะ ในเมื่อพื้นมันเย็นฉ่ำอยู่ตลอดเนาะ ตอมสาดน้ำใส่ตลอด แต่ภารกิจเราไม่อยู่ตรงนี้ ไม่ได้มาถ่ายหมู ภารกิจเราไปกอกขี้หมู กอกขี้หมูขาย หาค่าเหล้ากินบุญบ้านก่อนนะจ๊ะ